อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวนี้จะมารีวิวดรีม Super Cub ตัวใหม่นะครับ นี่เพิ่งดาวมาสดๆร้อนๆเลย อันนี้ที่เปลี่ยนไปก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับโลยี่ห้อโยโกนะครับ คู่ละแปดร้อยแปดสิบนะครับ ตอนนี้ปั๊มด้วงครับปั๊มด้วงเฉยๆมันราคา แปดร้อยห้าสิบครับค่าจับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สายถักสองร้อยยี่สิบครับ แล้วก็เดินคอท่อเอ้ยเดินหมดท่อเลยครับท่อใหม่ดรีม ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับคอเลตนะครับ ผักหมก แล้วก็ฝาครอบสีไทเทนะครับ ราคาสองร้อยแปดสิบ นะตอนนี้ก็โซ่เขียวนะครับสองร้อยห้าสิบ สเตอร์ทองหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไล่น็อตโอ้ยังไม่ไล่น็อตแข้งนะครับอันนี้ใส่บางส่วน ถือว่าสวยนะครับ อันนี้แปลงชุดดีดเอานะครับ แล้วก็ชุดปั๊มบนเป็นปั๊มเดิมของเวฟร้อยนะครับ อยากให้รีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับดรีม Super Cub